รอบจัดรอบจัด อันนี้คือคุณต้องขี่มันเหมือนแบบขี่ตัวพันเลยอ่ะบอกตรงๆ โอ้โหรถมันพลิกเลี้ยวคล่องมากเลยทุกคน แรงมากแรงมากมันเป็นรถสายสนามแท้ๆเลยอ่ะ quickshifter เนียนมาก เมื่อกี้ออกจากโชว์รูมผมเปิดคันเร่งเยอะไปนิดนึงล้อหลังมันสลิป
Always there to give you advice, help you find the wrong from the right. Even when you're not in their sight, you'll be alright. Just look at the big wide world we're living in. Yeah.
มา เดี๋ยวเรามาลองขี่ ZX6R กันนะครับโมเดล Super Sport Replica ของ Kawasaki นะ เดี๋ยวเรามาลองขี่กันอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ผมรีวิวไปแล้วนะใครสนใจก็ไปดู full review ก่อนได้นะอันนี้ก็จะเป็น feeling ขับขี่นะครับ อืมนี่จอสวยโอ้โหแฮนด์ต่ำมาก แฮนด์ต่ำมากครับให้เรา give กับรถเลยนะ เนี่ยให้เรา give กับรถเลย เสียงดูเสียง เสียงโหดมากไป ตอนนี้อยู่ในโหมดสปอร์ตนะครับ จัดเต็มจัดเต็ม ลองดูลองดู โห feeling เหมือนรถแข่งเลยอ่ะ เสียงดุมาก เสียงแบบนี้ไม่ได้หวานธรรมดานะหวานแบบมีพลัง อืมก็เข่าหนีบถังพอดีพอดีนะอ่ะไปกันละ โอ้ยล้อสลิปไอ้ห่า ขออนุญาต รถดีดมาก รอบจัดรอบจัด รถดีดมากเลยทุกคนพุ่งมากพุ่งมาก ต้องเข้าท่ากับรถให้ถูกนะ หมวกกันน็อกที่ใช้ขี่รถแบบนี้ก็ควรจะเป็นหมวกกันน็อกสปอร์ตนะครับมุมมองจะได้เหมาะสมกับรถเวลาหมอบนะ ตัวที่เขาให้ขี่นี่เป็นโมเดลปัจจุบันเลยนะเนี่ยสีปัจจุบันเลยส่งไปปีสองพันยี่สิบห้า เอารถใหม่มาให้ขี่เลยทีเดียว รถเยอะรถเยอะต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ อืมโอเคนะลงได้สองขาอยู่สองขาเต็มๆด้วย อ่าสตาฟครับมาแชลมาดูแลนะครับ วันนี้รถเยอะจริงๆ <laughs> แต่ละคนอยากไปอยากไปแย่แล้ว <laughs> อ่ะไปกัน <laughs> โหรถพุ่งมาก <laughs> ตอนที่ผมขี่ ZX6R นะผมบอกว่ารถมันดีดใช่ไหมทุกคนไอ้นี่ดีดกว่า <laughs> ใครที่สนใจจะออกเนาะก็ควรจะมีทักษะนิดนึงนะ ไปเรียนนะครับไปเรียนอันนี้คือคุณต้องขี่มันเหมือนแบบขี่ตัวพันเลยอะบอกตรงๆ อย่างว่าแหละเนาะรถสายสนามแท้ๆเนาะก็จะประมาณนี้อืม ไปโรงเรียนหัดขับขี่ซะจะได้แบบว่า สนุกกับมันมากขึ้นนะเออ โหดีมากเลยอะ อืม <laughs> น้องข้างหน้าขี่เบอร์ซิสนี่ดู enjoy น่าดู <laughs> โอ้ฝนจะมาแล้ว โอ้รถมันพลิกเลี้ยวคล่องมากเลยทุกคน โอ้ quickshifter เนียนนะ โอ้ อืม แรงมากแรงมาก แรงมากแรงมาก อืม โอ้โห อุ้ยรถแรงมากเลยทุกคนคือ ผมใช้คันเร่งแค่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับทุกคน แต่ความเร็วเมื่อกี้ก็ไป หนึ่งร้อยสี่เกือบหนึ่งร้อยห้าแล้วอะ หืมโหดมาก โอ้ยอุ๊ย <laughs> ดับ แล้ว quick shifter ทำงานดีนะครับ quick shifter มีแต่ up นะครับไม่มี down นะครับ เนี่ยลองเตะดูเห็นไหม quick shifter นะเนียนนะ โอ้โหเนียนมากเลยอ่ะ อืม quick shifter quick shifter คันนี้ขึ้นดีกว่ามีมีขึ้นด้านเดียวนะไม่มี down นะครับแต่ว่าเตะขึ้นไม่ต้องรอรอบนะครับไม่เหมือนตัว สี่ อาร์ นะตัว สี่ อาร์ ต้องรอรอบนะครับ คันนี้เตะขึ้นเนียนมาก อืม อืม โหเตะขึ้นเนียนมากคันนี้ โอ้มันเป็นรถสายสนามแท้ๆเลยอ่ะ quick shifter เนียนมาก โอ้โห ถ้า ZX6R ขี่ขนาดนี้ ZX สิบ อาร์ จะขนาดไหนเนาะ <laughs> ช่วงล่างโอเคนะครับ ช่วงล่างดีอ่ะดีมากเลยแหละ มันแบบว่าไม่รู้สึกถึงแรงสะเทือนเท่าไหร่เลยนะ เออโช้คดีครับโช้คดี ปกติรถสปอร์ตมันจะกระด้างใช่ไหมขี่ตามเนี่ยรอยต่อคอนกรีตฟุตบาทรอยต่อพื้นถนนเนี่ยก็จะต้องมีอาการบ้างแหละแต่คันนี้นี่เก็บอาการอยู่นะโอเคเลย เมื่อกี้ออกจากโชว์รูมผมเปิดคันเร่งเยอะไปนิดนึงล้อหลังมันสลิป <laughs> โหมดสปอร์ตนะเนาะ traction มันจะทำงานเข้ามาช้านิดนึง <laughs> โอ้โอเคเข้าใจแล้วยอมรับนี่คือ superbike class เล็กนะใช้คำนี้ก็ได้เนาะ superbike class กลางขนาดแท้เลยครับเออ อ่าโอเคเรากลับมาถึงโชว์รูมแล้วนะ อยากรู้อะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์ถามนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณโชว์รูม Kawasaki Phitsanulok กับ Kawasaki ไทยแลนด์ด้วยครับที่มาจัดกิจกรรมดีๆนะ ให้คนพิษณุโลกได้สนุกกันครับ ก็อยากรู้โปรโมชั่นเพิ่มเติมอะไรก็คอมเมนต์ถามนะ เอ่ออ๋อโปรโมชั่นเพิ่มเติมต้องต้องติดต่อเซลล์ดิเบอร์ในคลิปนะครับเบอร์ในคลิป ก็ถามไปที่เบอร์ในคลิปได้เลยนะ คือพอเขาทำราคาใหม่เนี่ย แซด เอ็กซ์ หก อาร์ เนี่ยพอเขาทำราคาใหม่เนี่ยราคาเขาอยู่ที่สามแสนเก้าใช่ไหม สามแสนเก้านี่คือ ราคาแบบประมาณพวกรถ เก้าร้อยซีซีนะ แต่ผมบอกเลยว่าสมรรถนะนี่มันสูงมากเลยอะเออ ก็ราคาใหม่ก็คุ้มที่สุดในตลาดนะ performance ที่ได้ก็ของจริง อ่า โอเคครับ เรื่องราวโดยประมาณนะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย เราพบกันครับ สวัสดีครับ